แจกแพลนเที่ยวตรัง 2 วัน 1 คืน 12 พิกัด เที่ยวกระบี่เลาะเมืองตรัง นั่งตุกตุกหัวกบชมเมือง สุดทางสายอันดามันที่สถานีรถไฟกันตัง เขาว่ากันว่าคนตรังมีรสนิยมการกินที่ดี ที่นี่จึงมีร้านเด็ดเมนูอร่อยเยอะมาก เราจึงไม่ควรพลาดที่จะได้ชิม พิกัดแรก คาเฟ่ OBCS Optimum Balance Coffee Store คาเฟ่มินิมอลโทนขาวสะอาดตา ขนมและเครื่องดื่มอร่อย แต่ที่เซอร์ไพรส์สุดก็คือมีศาลเจ้าตั้งอยู่ในร้านด้วย มื้อเที่ยงแนะนำร้านนี้เลย เรือจ้างข้างคลอง เมนูหลากหลาย ทั้งซีฟู้ด อาหารใต้ อาหารอีสาน ปูทะเลไข่นึ่ง แกงส้มออดิบ อร่อยมาก ตอนบ่ายนั่งรถตุ๊กๆ หัวกบชมเมืองตรัง ผ่านวงเวียนพยูน หอนาฬิกาตรัง สตรีทอาร์ต มีมุมให้เดินเล่นถ่ายรูปเก๋ๆเยอะเลย มาต่อกันที่เหมืองมรกตที่เที่ยวลับๆสุด unseen ทางเข้าอาจจะดูลึกลับหน่อยนะ แต่บอกได้เลยว่าวิวสวยว้าวมาก มื้อค่ำต้องไลออนเทลตรัง ใครจะคิดว่าตรังจะมีร้านแบบนี้ ทั้งอาหารพื้นเมือง อาหารนานาชาติ เครื่องดื่มรสเลิศที่หลายคนบอกว่าอร่อยที่สุดในเมืองตรัง เช้าวันสุดท้ายเริ่มกันที่ศาลเจ้ากิวอ่องเอียะศาลเจ้าที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดแห่งเมืองตรัง อายุกว่า 150 ปี อยู่ตรงข้ามกับวัดปันตยาภิรมย์มูแล้วก็มากินมื้อเช้าสไตล์ตรัง ติ่มซำพงโอชาสาขา 2 ติ่มซำกับหมูย่างสูตรต้นตำรับอร่อยมาก แวะซื้อของฝากร้านขนมเปี๊ยะซอย 9 ขนมเปี๊ยะหลากหลายไส้ ไส้เผือกหอมไข่เค็มคือดีมาก สถานีรถไฟวินเทจ สุดทางสายทะเลอันดามัน สถานีรถไฟกันตัง ได้ feel ท่องเที่ยวย้อนยุคสนุกไปอีกแบบ ใกล้ๆกันมีสิริชัยคาเฟ่แอนด์สโตร์ตั้งอยู่ที่สิริชัยดีไซน์โฮเทล ห้องพักเริ่มต้นคืนละ 8 ใบแดง นอนได้ 2 คน อร่อยต่อกันแบบจุกๆ ที่ร้านบ้านกุ้งแม่น้ำตรัง กับสโลแกนทุกคนต้องได้กินกุ้ง แต่ถ้าใครไม่กินกุ้ง เขาก็มีอาหารทะเลเด็ดๆ อีกหลากหลายเมนูเลยนะ ปิดทริปเที่ยวกระบี่เลาะเมืองตรัง เดินทางกลับด้วยสายการบินเวียดเจ็ตสะดวกใจสบายกระเป๋า ใครอยากตามรอยทริปสนุกๆ แบบนี้ สอบถามได้ที่LoveAndaman นะ